นี่มันก็จะดูเป็นเหมือนแบบ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์อยากทำมากๆเลยค่ะ แชร์สูตรสไลม์ครั้งนี้นะ แบบมีสูตรดีๆ 2-3 สูตรเลยอะเลือกยากมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อเมย์นะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่านมเหนียว and โกโก้เหนียวค่ะ โอเคถ้างั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะ สบู่วีไนท์น้ำเปล่าค่ะแป้งข้าวโพด น้ำยาทำสไลม์ Papapha ค่ะ เซปาตะกร้อ <laughs> ตะกร้อมือค่ะ สีน้ำตาลค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ พี่พาคุณสวย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาทำนมเหนียวกันก่อนนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวน้ำขุ่น8ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วก็ใส่บีไนท์1ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้ โอเค ใส่น้ำเปล่านะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3
ใส่แป้งข้าวโพดอีก3ช้อนโต๊ะค่ะ
เรามีช้อนด้วยนะ1มันช้อนนมอะ2แล้วก็3
ไม่ต้องใส่สีนะคะพี่พา นี่ แล้วน้องก็บอกว่าเอาตะกร้อมือมาคนให้เข้ากันค่ะ เลอะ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 เทอะเทอะ หูเหมือนนมจริงๆด้วยอ่ะ มันมี texture ความเป็นสีครีมนั้นน่ะ ด้วยแป้งใช่ไหม โอ้ น่าเล่นน่ะ เฮ้ย เหนียวหนึบ หนึบเหนียว เหนียวหนึบใช้ได้อ่ะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะใส่น้ำยาทำสลามจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ก็เสร็จแล้ว คนไปด้วย เหนียวเหนียวหนึบหนึบไปด้วยค่ะ แบบนี้เลยจ้ะแม่จ๋า ยืด <laughs> ทาด้านี่ค่ะได้มาแล้วค่ะ นี่นมหนืดนะคะ นมหนืดนมเหนียวนมหนืดต่อไปนะคะ เราจะมาทำโกโก้กันแน่ๆเลยนะคะ ไปดูเลยทำยังไงโกโก้ น้องบอกว่าทำเหมือนกันเลย ใส่กาวน้ำขุ่น8ช้อนบีไนท์บลาบลาบลาแล้วก็ใส่สีน้ำตาลลงไปแค่นั้นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่พาทำรวดเดียวเลยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 2 3 1 2 3
ทาด้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเล่นกันนะคะ น้องบอกว่าไปดูวิธีเล่นกัน แต่ว่าน้องเขาบอกว่าตามใจพี่พาเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าพาจะใส่นมลงไปก่อนดีกว่านะ มาลองดู นี่นะใส่แก้วน้อยๆสมมุติเราใส่นมสดนึกออกปะตอนที่เราทำเนี่ยเราจะใส่นมสดไว้ใต้ล่างกับน้ำแข็งถูกไหมทุกคน แล้วเราก็ค่อยเอาตัวเนี้ยมันราดด้านบนใช่ไหมนมเหนียวนมหนึบเนี่ยแล้วมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะราดลงไปให้มันเหมือนเลย มันจะมีความเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบแบบนี้อย่างนี้เห็นปะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนี่มันก็จะดูเป็นเหมือนแบบ เป็นธรรมชาติแบบนี้ทุกคนเห็นไหม นี่แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะไหลลงอย่างเงี้ย เราก็ทำให้เหมือนเลยโอ้โหสวยอะสวยเนาะ หนึบหนึบเหมือนเป็นโกโก้อะ เป็นโกโก้หนึบหนึบอะ นี่ โอ้ ดูสิน่าเล่นมากเลยทุกคนอู้ฟินน่ะ ฟินมากนี่ทำเป็น2ชั้นก็ได้นะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เก็บไว้ข้างในนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาสีขาวมาวางอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาโกโก้เยอะแล้วพี่ผาเยอะเยอะมันเยอะไงเราก็ต้องแบบ นิดนึง นมเหนียวนมหนึบมันก็จะแบบไหลลงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห สวยไหมล่ะทุกคนสวยมากเลยน่าเล่นสุดๆเลยนะคะรักน่าฉึกๆเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอาออกมาจากแก้วกันดีกว่า ชอบอ่ะ <laughs> เพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าพี่พาชอบกินโกโก้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่กินโกโก้อยู่ด้วยนะโกโก้ปั่นเองนะคะทุกคนโหยนี่เดี๋ยวจะให้ดูเบาๆนะว่าเดี๋ยวจะมีแก้วปาพามาขายอุ้ยไม่ให้ดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะทำมาขายกันนะคะเป็นแก้วเหมือนคล้ายๆแก้วสตาร์บัคแก้วเยติอะไรอย่างนี้เนาะให้ดูก่อนตอนนี้กำลังสั่งสกรีนกำลังเลือกสีเลือกแบบน่าจะมีประมาณสัก4แบบค่ะทุกคนรับรองนะทุกคนใช้แล้วฟินอย่างแน่นอนนะใครชอบกินน้ำแก้วเยติบ้างสมัยนี้เราต้องพกน้ำพกแก้วไปเองนะพกน้ำพกแก้วนะคะเพราะว่าโควิดเนาะเราก็จะไม่แบบกินอะไรร่วมกันกับคนอื่นง่ายๆค่ะเราก็ต้องพกไปป้าพาก็เลยคิดถึงความจำเป็นตรงนี้แล้วมันจะอุ่นใจกว่าไหมถ้ามีเราข้างๆกาย <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พาให้คะแนนน้อง10คะแนนเต็มค่ะไม่ต้องสงสัยเลยชอบมากอะไรมากค่ะถ้ายังไงเราไปดู Q&A ของ เราไปดู Q&A กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า ให้ดูความยืดเอายืดนั้นเอา ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตโอเคเรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะน้องถามอะไรบ้างคำถามที่1ระหว่างนมเหนียวกับโกโก้เหนียวพี่พาชอบกินอันไหนมากกว่ากันคะตอบแบบไม่ต้องคิดค่ะโกโก้อย่างแน่นอนโกโก้มาวินจ้าที่2นะคะระหว่างแบ็คพิงค์ พี่พาชอบคนไหนมากที่สุดคะหนูจะให้พี่พาเลือก2คนเท่านั้นนะคะเพิ่มให้อีก 1,000 คนนะคะ น้องก็อาจจะประมาณว่าพี่พาชอบลิซ่าใช่ไหมคะ สรุปแล้วพี่พาก็ชอบลิซ่าค่ะจบ <laughs> จริงๆชอบ4คนแหละทุกคนนึกออกไหมก็ ถ้าสมมุติขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็จะไม่ใช่แบ็คพิงค์ไงนึกออกใช่ไหมก็ต้องแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคำถามสุดท้ายนะคะพี่พาเคยดูซีรีส์เรื่อง Squid Game ใช่ไหมSquid Game ไหมคะถ้าพี่พาดูเสร็จแล้วพี่พาชอบเกมไหนที่สุดคะเป็นคำถามที่ดีมาก คำถามของหนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พา แม่ดูคลิปของพี่พาทุกคลิปเลยเพราะว่าเมย์ชอบทำกันสลามเพราะว่ามันเล่นฟินมากบ๊ายบายค่ะพี่พา Love you ปะพานะคะอ๋อคุณแม่ดูด้วยเล่นด้วยกันด้วยใช่ไหมสำหรับหนังนะหนังที่กำลังเป็นที่นิยมกันตอนนี้นะคะก็คือ Squid Game นะ <laughs> พูดผิดขออภัยนะไม่อย่างนี้นะไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษเนาะพี่พาชอบเกมสุดท้ายที่สุดจริงๆชอบทุกเกมแหละชอบเกมสุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นอะไรที่วัดใจมากเลย ทุกคนมาเพื่อเงินถูกปะแต่พอมันเป็นมิตรภาพเท่านั้นแหละ ยอมที่จะไม่เอาเงินนั้นขนลุกพูดแล้วขนลุกยอมที่จะไม่เอาเงินนั้นก็ spoil เบาๆเนาะใครไม่ได้ดูก็ต้องขออภัยด้วยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เพื่อนก็คือเพื่อนก็คิดว่าตัวเองก็ ลำบากกันมาถึงขนาดเนี้ยถ้าเพื่อนไม่ได้อะไรไปเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่ไง ผลสุดท้ายก็นั่นแหละก็พีชีพกันเนาะก็โอเคอะถือว่าใจแลกใจมากจะทิ้งเงินทั้งหมดเพื่อเอาชนะเพื่อนก็ไม่ได้เนี่ยแหละมิตรภาพสำคัญกว่าเงินทองนะคะใครมีมิตรภาพดีๆก็รักษากันไว้นะคะถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ